เด้อพี่น้องครับบัดนี้โอ้แปลงนี่เขียวปื้อหมดเลยอลังการที่สุดแล้วเนาะน่านี่ล็อกเนี่ย
จ้ะล็อกนี่ก็
สิเฮ็ดเป็นหลายล็อกได้ข่าวว่ามีแบบลงดินพร้อมแม่นบ่ครับ
จ้ะแบบลงดินก็มี
เอาพี่น้องมันล้มเนาะทั้งนอกเดี๋ยวเข้าขออนุญาตเข้าไปในโดมปลูกผักแล้วก่อนครับนี่
นี่จ้ะ
โอ้มาทางนี้ก็หลากหลายสายพันธุ์พี่น้องเลย
หลากหลาย
พี่น้องคันได้มาเห็นของแท้คือผมสิอลังการสิอึ้งครับเบิ่ง ด้านการลงทุนของเพิ่นดูครับพุ่นนะ แล้วเพิ่นก็ปลูกได้งามงาม ปลูกมา 7-8 เดือนนี่แสดงว่าได้ขายหลายเที่ยวด้วยสันแม่นบ่น่านี่
ปลูกได้4 เดือนค่ะแต่ว่าบริษัทตั้งมาได้8 เดือน
โอ้เริ่มสจิลงมือเนาะ
ผักก็เริ่มขายได้ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะ2 รอบ
โอ้2 รอบ
จ้ะ 2 รอบผัก
เพราะว่ารอบนึงมัน 2 เดือนค่อยได้ขายเตะ
รอบหนึ่งก็40 มื้อค่ะ
40มื้อ
รอบหนึ่ง40 มื้อ
เอาพี่น้องเบิ่งดู เพิ่นมาตั้งถิ่นฐานอยู่ประเทศไทยก็ใช้แรงงานหลายเด้ตั้งผมเห็นว่าคันเป็นบ่นานนี่
ประมาณ30 คนค่ะพนักงานอยู่นี่
พุ่นน่ะใช้แรงงานมื้อละ30 คนพุ่นแม่พี่น้องครับนี่
จ้ะ
โอ้วัสดุต่างๆนี่หาซื้อได้นำประเทศไทยบ่ครับ
อยู่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ
เนี่ย
ประเทศไทยทั้งเบิด
โอ้ผ้ายางโค้งเหล็กไม่สามารถบอดไม่เชื้อรา กองโฟมเท่านี้เนาะอุปกรณ์หลักๆเนาะ
จ้ะ แม่น จ้ะ
แต่ว่าพวกปุ๋ยพวกยานั่นก็ค่อยว่ากันไปในคลิปเป็นคลิปต่อไปเนาะ
จ้ะ
อันนี้ให้เน้นความโชว์ครับความโชว์ความอลังการครับเบิ่งดูพี่น้องพุ่น ป๊าดผักแม่ โทษโทษโทษ ตลาดหลักนี่ก็ยังเป็นน้ำพื้นบ้านอยู่ดอกว่าที่หน้ากับทรงต่างประเทศของเพิ่น
จ้ะเพิ่นก็ หาไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามันหัวแต่เปิด
ของก็เปิดเนาะ
แต่ทาง CP เขาเจ้าก็มาติดต่ออยู่ดอกค่ะ
เนี่ย ปาดกันซีพีได้กินแล้วบ้านเขาสิได้กินบ่ซั่นนะ
ทาง CP ก็มาติดต่ออยู่ ก็ได้คือเก่าล่ะจ้ะ
เจ้าก็มีศักยภาพอยู่ทั้งแรงงานทั้งเงินทุนเนาะนี่แม่
แม่น จ้ะเงินทุนเพิ่นหลาย
พุ่นน่ะ ลงทุนหลายส่งให้เพิ่นได้กับไทยบ้านส่งให้บริษัทใหญ่บ่ไหวดอกเนาะแม่นบ่
จ้ะ
อันนี้เด้ซั่นอย่างคือขาวๆซั่นนี่นะ
อันนี้มันเป็นอันน้ำเพิ่นเอามาไว้ตั้งระดับแล้วที่นี่มันแห้งก็คล้ายๆว่าน้ำบาดาลเราบ่ได้พักนะจ้ะ
โอ
ถ้าน้ำบาดาลบ่ได้พักก็เฮ็ดบ่ได้เด้ค่ะต้องพักก่อน
้ โอ้มันจะเป็นคาบเกียร์เนาะ
มันก็สิเป็นคราบเสียจังซี่ล่ะ
เนี่ยพี่น้องนี่พี่น้องขันน้ำบ่ได้พัก
ถ้าน้ำบ่พักมันสิเป็นแบบนี้จ้ะ
นี่คือว่าสูบลงมาบ่อสระติ
จ้ะนี่เพิ่นก็สิเอาขึ้นแท่งนั่น
โอ้ขึ้นแท่งไว้ก่อน
น่ะที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าจ้ะ
บ้านเขาก็ปล่อยลงในสระคือจังบ้านนอกเขาละเนาะแม่นบ่
ขึ้นแท่งไว้ก่อน แม่นจ้ะ
เพิ่นบ่พี่น้องเราเฮ็ดเป็น 3 พักพุ่นนี่เพิ่นเบิ่ง
พักก่อน
อันนั้นสูง
<laughs> ระดับดินมันบ่เท่ากัน
สูงกลางแล้วก็ต่ำมาอีกครับเบิ่งเอา <laughs> เริ่มต้นจากเป็นป่าอ้อยเก่าแม่นบ่น่านี่
ป้าอ้อยค่ะป้าอ้อยทั้งเบิดบัดทีนี้พอจะซื้อที่แล้ว
แต่ว่าฐานโรงเรียนนี่เด้ครับมีคานปูนคานหยังบ่เนี่ย
บ่จ้ะบ่มีคาน
ปัญหาต่อไปคือชิมอย่างสนิมสิกินเหล็กเด้ครับเนี่ย
เพิ่นบ่ได้เทคานเด้อ
เพราะว่าเหล็กกับดินกับน้ำนี่บ่ถือกันได้แท้อาจจะเห็นผลภายในปีหรือ2 ปีเด้ครับนี่ อันเฮ็ดไม่บอกกันเขาแก่เจ้าเบิ่งเด้อเป็นสีสนิมเมืองเสีย
<laughs> เว้ากันบ่รู้เรื่องค่ะเฒ่าแก่กับคนเกาหลีพุ่น
ที่ โอ้ต้องเกาหลีเว้านำกันเองเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นที่บ่ทันเห็นจุดบกพร่องนะแม่นบ่
แม่นค่ะเพิ่นนั่นแบบฟ้าวแหม
เพิ่น รูปรีรู้เนาะเพิ่นเฝ้าน้ำเงินน้ำนั่นเพิ่นเนาะ
ฟ้าวฟ้าวเพิ่นฟ้าว
เอาไปพี่น้องชมกันไปโอ้ผักก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง
นี่สลัดบ้านเฮาค่ะสลัดบ้านเฮา
เนี่ย นี่สลัดบ้านเฮาติเนี่ย
จ้ะ
กินกับก๋วยเตี๋ยวไก่มะละหมดเนี่ย
แม่นค่ะ
ขันออกจากฟาร์มนี่ก็มันทันได้ส่งไปขายทั้งชัยภูมิบ่ครับผมมีโอกาสได้กินบ่เนี่ย
ยังบ่ทันได้ส่งค่ะ <laughs> ทางนั้น
ตาย ได้กินแล้วขอนแก่นกับอุดรหม่องใกล้นี่ละแม่นบ่
แม่นจ้ะ
รอบนอกพุ่นกับปลูกได้คือกันดีครับปลูกพืชผักบ้านเฮาติน้องคือ
อันนี้เป็นมะเขือเทศราชินี
เนี่ย
จ้ะข้างนอก
มะเขือเทศกินผลสดเนี่ยเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเราเอาทุกอย่างทุกแนวเบิ่งดูครับคุณน่ะ ล็อกนี่อีกจากมือครับที่ได้ไข่นี่
อันนี้อยู่ประมาณ20มื้อแล้วค่ะอายุผักอีก
อันนี้20 มื้อแล้ว
20มื้อก็ได้เก็บแล้วค่ะ
ปกติคันบ้านเขาก็ย้อนเก็บกินไปเรื่อยๆได้เลยเนาะแม่นบ่
แม่น แม่นจ้ะ
ว่าครับเบิ่งมีทั้งสีม่วงสีเขียวทั้งใบใหญ่ใบน้อย ตามหลากหลายสายพันธุ์ละพี่น้องหลายคักหลายแน่เนาะหน้าไปหน้าย่างล่องเหนียวแปลนดี
เอา นี่
กว่าครับเบิ่งเอาแต่ว่าคันล็อกจังซี่แล้วคนงานบ่ได้เข้ามาเบิ่งดอกแม่นบ่ครับนี่
เขียวดี ก็ย่างเบิ่งเวลาน้ำมันลดนี่ค่ะย่างเบิ่งหันน้ำลดเราก็เติมน้ำ
โอ้ต้องมาเปิดเบิ่งจังซี่
เปิดวาล์วน้ำเติมจังซี่แหละค่ะ
แต่ว่าขันมีนอนมีอย่างรวมตัวเข้ามานี่ครับมันเข้ามาได้บ่หรือว่าปิดสนิทหมดเลย
ก็บ่ค่อยมีจ้ะพนักงานย่างเบิ่งจังซี่เห็นตัวสองตัวเพิ่นก็เก็บออกแล้ว
ครับ
พนักงานก็เข้ามาทุกมื้อค่ะ
เพราะว่ามันใหม่อยู่เพิ่นบ่ทันได้นั่นนี่เนาะแม่นบ่
แม่นมันใหม่หนอนก็ยังบ่ทันได้เข้ามาค่ะ
ถ้ามันนอนบ่ทันรู้จัก
แม่นจ้ะ
มันอยู่พื้นที่แห้งแล้งทุรกันดารก็ว่าได้รถนี่แม่นบ่น่ะ
แล้ง
โน้นเดียงเอื้อเฮ้ออยู่แม่ครับพี่น้อง
จ้ะ
เอาพี่น้องอันนี้ผมก็จะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศฟาร์มเราให้เบิดเด้อครับ
มันฟาร์ม
อาจจะย่างเร็วๆแน่อาจจะเน้นเป็นการชมยังพ้นได้ความรู้ปานใดเดี๋ยวผมจะเจาะจงการเริ่มต้นปลูกเริ่มต้นอย่างเราแยกกันอยู่ละโรงเรียนแม่นบ่น่ะ
จ้ะอยู่คนละหม้อง
ต้นกงต้นกล้าแต่ว่าคลิปแรกนี่เสียโชว์เบิดอลังการงานสร้างของเราทั้งพุ่นด้วยนะทั้งนั้นแม่นอย่างไปเบิ่งเร็ว
เป็นเฮาดินค่ะเป็นปลูกแปลงดินเดี๋ยวออกไปเบิ่งบ่
โอ้ ไปเบิ่งก็ได้ในคลิปแรก
ไป
ปลูกลงดินก็ได้คือกันอีก
จ้ะอันอยู่ฟาร์มนี่มันเพาะเป็นแบบ ปกติเขาสิเพาะใส่ฟองน้ำนะคะผักไฮโดร
ครับ
ของประเทศไทยแต่ว่าอยู่หม้องนี้สิเพาะใส่ดินพีทมอส
<laughs> ดินคิดมอด
จะเป็นดิน เพาะใส่ดินก็คือมันสิปลูกได้ทั้งสองระบบค่ะ
เอา
ได้ทั้งดินแล้วก็ได้ทั้งน้ำพร้อม
ลองเมืองพี่น้องครับนี่ แบบในน้ำแบบในดินพี่น้องก็ได้เห็นเบิดเลยล่ะครับมือเนี่ย
จ้ะเห็นเบิด
จากน้อยคนรู้จักหลายๆคนก็เริ่มมาท่องเที่ยวแล้วมันบ่ครับช่วงนี้
ก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ตอนนี้กำลังปรับปรุงภูมิทัศน์ดีพี่น้องครับเบิ่งเอา
จ้ะยัง
นี่ครับทัก
บ่ทันได้สวยงามปานใดหม้องนี้เป็นหม้องเพาะเมล็ดค่ะนี่ล่ะทีมงานเพาะเมล็ดเพิ่น
โอ้หม่องพ่อเมล็ด ครับเหนียว โอ้คุณน่ะเพิ่นนี่หม่องพ่อเมล็ด
จ้ะเพาะเมล็ดแล้วก็รดน้ำพร้อม
หดน้ำพร้อม พอเมล็ดนี่ใช้แรงงาน2 คนเป็นบ่น่านี่
3คนค่ะ
3 คนเตะ
3 คน
โอ้เพิ่นจัดสรรแผนกให้เลยแม่นบ่ครับ
<laughs> มีแผนกค่ะ
เอา ผมดูครับอย่าเอาเป็นต้นกล้าต้นน้อยๆเนาะ
อันนี้ ค่ะต้นกล้าเพาะเมล็ดอยู่หม้องนี้
พอมาเล่นนี่ก็ได้เพาะซุมือแม่นบ่ครับ
เพาะซุมื้อจ้ะ
นี่ครับเพิ่นกำลังทำงานอยู่เด้พี่น้องเบิ่งเอาเพิ่น
บรรยากาศสดๆ
นี่ครับการหดน้ำการหดหยังได้ทำงานเพราะปัญญุเกาหลีเลยเนาะครับซุมือเนาะ
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นย้ายมาจากเมืองไทยมันก็สิอากาศร้อนๆแน่จากน้อย พวกวัสดุปลูกนี่เด้ครับเพิ่นผลิตอยู่นี่หรือว่าเพิ่นสั่งนำเข้ามาจาก
ของประเทศไทยค่ะ
โอ้มีอยู่ในประเทศไทยเบิดเลย
ของประเทศไทย วัสดุที่ว่าปลูกนี่ของประเทศไทยทั้งเบิดค่ะ
เนี่ย
แม่นแต่บ่ได้นำเข้าจากอัน
ครับ เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งดูนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดตะแกรงเหล็กไว้เด้อครับหม่องสั่นลองเพาะกล้าเฮ็ดบ่คือกันเด้พี่น้องลองไล่เบิ่งจบๆคลิปเด้อครับนี่
จ้ะ
การหดก็สิเป็นหัวเป็นละอองฝอยๆจังซี่ล่ะเนาะ
จ้ะหดมื้อหนึ่งก็ 3 เวลาพุ่นแหล้วเช้าเที่ยงแลง
ใส่น้ำ โอ้ โอ้เที่ยงนี่บ่ได้ว่าเป็นแพร่แดดคือบ้านเฮาแม่นบ่
บัวค่ะ
หดได้ตลอดเนาะ
หดตลอด
เอาไปหน้ามาเบิ่งแบบลงดินเพียบบัดนี้
จ้ะ
แบบนอกโรงเรียนก็มีได้พี่น้องแบบผู้ไหนครับโอ้เห็นคือต้นหอมบ้านเฮาแต่หน้าแม่นบ่
แม่นค่ะเป็นต้นหอมแดง
โอ้หอมแดงกับปลูกคือกัน
หอมแดงหอมแดงปลูกเอาไว้กินหัว
ปุ่นพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะเอาไปเน้นชมไปเลยพี่น้อง
หอมแดงก็ปลูกหลายค่ะก็หอมแดงก็หลายเพราะว่าเพิ่นนั่นเอาหัวไปส่งต่างประเทศค่ะ
โอ้เพิ่นเน้นเอาหัวบ่กินใบคือบ้านเฮาติ
แม่นบ่ได้กินใบจ้ะเอาหัว
อันนี้เด้อยู่ทางนอกนี่ผักบ้านเฮาบ่ครับนี่
เอาพันธุ์ เป็นผักกะหล่ำเฮ็ดกิมจิจ้ะเอาพันธุ์มาจากเกาหลี
โอ้ เนี่ยอันผักที่เพิ่นเฮ็ดกิมจิติเนี่ย
ไปแต่เฮ็ดกิมจิ จ้ะ
อันนี้บ่ต้องปลูกในโรงเรียนยากติ
ก็ลองเบิ่งอันนี้ยังเป็นหม่องทดลองอยู่ค่ะแปลงนี้
โอ้เอายังทดลองเนาะ
ลองเบิ่ง
เพราะว่าเพิ่นของก็มาอยู่ประเทศไทยเพิ่นบ่ทันมีประสบการณ์
จ้ะ ลองเบิ่ง
เอ้าเข้าข้างโกดังนี่แล้วพี่น้องครับมันเนี่ยโอ้แปลงปลูกหอมบ้านเฮาเนี่ยแม่นบ่คือหอมเกาหลี
นี่ หอมบ้านเฮานี่แหละค่ะหอมแดงบ้านเฮาเอาหัวไปขาย
ไอ้ ปลูกได้คือกันโอ้แต่ว่ามีกระบะคือยังนั่นอยู่แม่นบ่
จ้ะเป็นใส่กระบะ
ใส่กระบะแต่ว่าบ่ได้ยกขึ้นสูงเนาะ
อันนี้บ่ได้ใส่ดินเด้อค่ะนี่
ใส่อีหยังกันครับ
เป็นขุยบักพร้าว
โอ้มันก็สิงามดีเด้อ
บั กพร้าวสับกับขี้ไก่ส่ำนั้นดินเฮาบ่ได้ใส่ค่ะ
ที่ ขี่ไก่แก็บหรือขี่ไก่ไข่
ขี้ไก่แกบ
โอ้เอา
อันนี้คือกันบ่ได้ใส่ดินเด้อค่ะ
วัสดุ มันก็เป็นตางามด้วยล่ะครับนี่แม่
บางฟาร์มเพิ่นว่าหมักดินก่อน
โอ้
แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้หมักค่ะ
เอา
เอาบักพร้าวใส่กะ
แต่ว่าเฮ็ดกระบะจังซี่ก็แต่ว่าแบบนี้ได้หดน้ำอยู่แม่นบ่ครับนี่
นั่นเด้ค่ะ
โอ
เราห้ดอยู่อันนี้เฒ่าแก่เด้น่ะ
ติ
หดน้ำ
โอ้พุ่นเฒ่าแก่ <laughs> เราเว้าไทยบ่ได้เพิ่นบ่น่ะ
<laughs> ได้เนี่ยอยู่จ้ะ
เรา หดเอาเองเด้พี่น้องบ่แม่นเราสิจ้างแต่แรงงานเด้
เรา ก็ออกกำลังกายคือกัน
โอ้พวกครับพ่อเฒ่าแก่เพิ่นพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาอยู่ไทยแล้ว ได้ยินแต่เสียงมันคือบ่เห็นน้ำมันบ่โฟงแฮงแม่นบ่น่ะ
อยู่ไสล่ะ
อันนี้ก็เป็นผักต่างประเทศเนี่ยผักไทยเนี่ยสลัดคือกัน
ผักสลัดบ้านเฮาผักสลัด
ผมพี่น้องเบิ่ง
หลายแบบจ้ะอันนี้ก็คือต้นกล้าที่มันเหลือจากกันแปลงไฮโดรโปนิกที่มันบ่งามจ้ะ
ครับ โอ้บ่งาม
ก็เลยเอามาลงแปลงดิน
มาลงแปลงดิน
จ้ะก็ได้ผลผลิตดีคือกันจ้ะ
ได้คือเก่าเราเอาไปขายร้านก๋วยเตี๋ยวยังสิคักแล้ว
นี่เด้เราหดน้ำอยู่นี่
อ๋อนี่เอาการหดแบบสปริงเกอร์น้อยเนาะ
น้ำก็
มินิสปริงเกอร์บอกเขาเอิ้น
เฮานี่เป็นสปริงเกอร์แบบนี้เฮานั่นก็เป็นแบบที่อยู่ข้างบนห้อยหัวลงมา
นี่โอ้ห้อยลงมาคือจังเรียนธรรมชาติคือฝนตก
จ้ะ
เบิ่งดูพี่น้องมองเดียวมี ตั้งว่าหลายแบบหลายอย่างหลายแนวอันนี้ก็ท่อเป็นท่อน้ำเนาะ
ท่อน้ำหยด
อันน้ำนี่ก็ได้พักแล้วมันบ่ครับนี่
บ่ได้พักจะเป็นน้ำปุ๋ยเด้อค่ะ
โอ้น้ำปุ๋ย
ไอ้เป็นน้ำปุ๋ยจากแปลงอันนี้แหละ
โอ้พุ่นน่ะ
น้ำปุ๋ยจากแปลงไฮโดรเฮานี่แหละเพิ่นก็สิสูบไปลงบ่อ
โอ้ โอ้เหลียนี่บ่ได้ทิ่มอีกติซั่นน่ะ
แล้วก็ปล่อยมาตามสาย ฮะ
เหลียก็บ่ได้ทิ่มเลยแม่นบ่
บ่ได้ถิ่มจ้ะบ่ได้ถิ่มก็ปล่อยมาจังซี่ล่ะ
โอ้ ปล่อยมาอีกมาหดผักอีกก็งามไปอีกคือเก่า
ปล่อยมาอีก แม่นจ้ะ
ปาดโถพี่น้องว่ามันสิเป็นน้ำเสียบ่แม่นว่าซั่นน่ะ
ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยอีก บ่แม่นค่ะ
แสดงว่าเพิ่นวางระบบดีเบิดว่าซั่นอันนี้มันลงดินมันสิซึมไปในดินมันบ่
แม่น
มีน้ำเสีย
จ้ะ
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเทคนิคเพิ่นรู้ครับ
ก็บ่ได้ถิ่มค่ะทางนั้นก็
บ่ได้ถิ่มเลย
เฮาฟังพุ่นก็ปล่อยใส่แปลงบักแตงค่ะหันมาทางนี้ก็ใส่ทางนี้
ครับ แต่ว่าผมเห็นเป็นน้ำแดงๆย้ำนั่นเพิ่นเอาไปถิ่มมันสิเป็นมลพิษบ่ซั่นนี่
บ่จะบ่ได้ถิ่ม
แต่ว่าคันได้ถิ่มก็ดีได้เนาะไทบ้านสิได้มาเอามันเป็นน้ำปุ๋ยเนาะ เอาไปใส่ไร่ใส่นาได้เด้แม่นบ่น่านี่เนาะ
ไทบ้านก็กินแค่ผักก็ บ่อยากแล้วทางนี้ <laughs> ก็คือว่าแถวนี้บ่ปลูกผักกินกันแล้วจ้ะ
ครับโอ้เพิ่นแบ่งปันเพิ่นได้กินผักปลอดสารเนาะเบิ่งแน่นี่แหม่
<laughs>
ไทบ้านปลูกเองมันบ่ปลอดสารนี่น่าซุมื้อโรคแมลงมันหลายเด้
จ้าแม่นค่ะหลายอยู่
มันก็ได้ฉีดคือเก่าแม่นเฮากินเองปลูกเองก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งผมสิเน้นพาพี่น้องชมบรรยากาศด้วยครับผู้ใดสนใจอยากมาชมงานหรือว่าอยากมาศึกษาก็ให้เพิ่นมาได้อยู่แม่นบ่น่าครับนี่
ชม ได้ค่ะเขามาได้จังมาร้านกาแฟก็สิเปิดก็สิ
โอ้จักหน่อยก็สิมีร้านอาหารร้านกาแฟอีก
นี่อันนี้ก็ลูกค้าประจำค่ะเพิ่นเขามาซื้อผักทุกมื้อละยามเที่ยง้
เนี่ย โอ จากมาจากองค์กรใดนี่เนาะ
ราชการเป็นอบต.ไสบุ
ที่ เนี่ยพี่น้อง แถวน้ำพองแถวอุดรขอนแก่นเพิ่นมีผักไฮโดรโปนิกหลายใหญ่กินแล้วเด้อพี่น้องปลอดสารพิษพี่น้องครับ
แต่ผักปลอดสารค่ะ
ชัยภูมิภูเขียวก็ล้อไปก่อนเรือสิมีเฒ่าแก่ทั้งเกาหลีมาเฮ็ดค่อยถ่ายกินน้ำเพิ่นพี่น้องครับนี่
เดี๋ยวจังน้อยก็ดีมีการตลาดไปทางนั้นดอกค่ะ
ครับเพราะว่าของเพิ่นอลังการอีหลีพี่น้อง
จ้ะ
ที่ว่าปลูกมา 3-4 เดือนนี่ก็บ่ทันพอขายจากเที่ยดอกแม่นบ่น่า
โอ้ยพออยู่
อันนี้แมงอย่างแมงมีติพี่น้องสิพาไปเบิ่งรอบนอกดูครับงามบ่พวก
<laughs> แม่งมี
โอ้ยเบิ่งดูพุ่นครับพุงเฒ่าแก่แล้วไปหดน้ำเอาเองเป็นโลกเป็นลงอยู่พี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งความอลังการภายนอกครับ
เราเปิด
อันมีโดนนี่จักดีคักแล้วพี่น้องผมอยากให้พี่น้องเห็นแบบความอลังการขนาดเลย เอาคลิปนี้เป็นคลิปเรียกย่ำย่อยเด้อพี่น้องผู้ใดอยากรู้เทคนิคต่างๆผมที่สัมภาษณ์ให้เราเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะหน้าเนาะ
จ้ะจ้ะเดี๋ยว
เอาคลิปนี้ก็พาเจ้าของเรายางเมียล่ะพี่น้องผู้ใดอยากมาชมงานกับนี่เบอร์โทรฝากเพิ่นบ่ครับเนี่ย
098ค่ะ
098
673ค่ะ
673
5272
ข้ามาบ่ถึงเนาะต้องนัดแนะล่วงหน้าบ่ครับหรือเป็นเวลาบ่
จ้ะ อยู่นี่เปิด8 โมงเช้าค่ะ
8 โมงเช้า
ฮอด5 โมงแลงเปิดทุกมื้อแต่บ่มีมื้อหยุด
โอ้จากน้อยขันมีร้านอาหารมีร้านกาแฟก็ค่อยว่ากันไปเนาะ
จ้ะ จ้ะจักหน่อยก็เปิดแล้วเดือนหน้าก็เปิดแล้วค่ะ
เอาครับไอ้เบิ้ง เนี่ยเดือนหน้าเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มอยู่เนาะกำลังปลูกหญ้าปลูกหยังกำลังปรับระดับปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่ครับ
จ้ะกำลังปรับปรุง
เอาค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวเหยียดแล้วล่ะครับผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ละขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ